สุดตื้นตัน ดาราหนุ่มชื่อดัง เป็นเด็กวัดตามพระลูกชายบิณฑบาต อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของเท่ง เถิดเทิง กับภรรยามาลา ทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน สาม คน โหงวเฮ้ง น้องเวิร์คพอยท์ และน้องพลอย ซึ่งไม่นานมานี้ ลูกชายคนโตก็เพิ่งเข้าพิธีอุปสมบทในจังหวัดนครนายก ล่าสุด เท่งได้เผยคลิปพ่อเท่งไปเป็นเด็กวัดตามหลวงพี่เฮ้งออกบิณฑบาตหนึ่งวัน ผ่านทางช่อง ยูทูบ นอกจากนี้พ่อเท่งก็ได้นิมนต์พระเก้ารูปไปฉันเพลที่บ้านสวน และเทศให้โยมแม่ด้วยก่อนสึก โดยเท่งเผยต่อว่าที่จริงแล้วพระตั้งใจบวชหนึ่งเดือน เดือนกว่าแต่ว่าปรึกษากับเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสบอกฤกษ์สึกไม่มี ฤกษ์สึกต้องเลยเมษายนไปกลางพฤษภาคมนู่นน่ะพระต้องมีงานต้องทำ สรุปแล้วก็เลยบวชได้สิบกว่าวัน แต่พระเขาเคร่งเขาได้อยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com